สวัสดีครับ วันนี้ก็มีข่าวดีจากกระทรวงพลังงานเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ หลังจากที่ครม.อนุมัติมาตรการช่วยเหลือประชาชนลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าก๊าซหุงต้มหรือว่าน้ำมันนะครับ ซึ่งได้มีมติเคาะผ่านมาตรการของกระทรวงพลังงานที่เป็นผู้นำเสนอเข้าครม.ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยวันที่ สิบเก้า ธันวาคมหลังจากการประชุม โดยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเปิดเผยหลังจากการประชุมว่าคณะรัฐมนตรีได้มีมติลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนเพื่อลดความเดือดร้อนจากราคาพลังงานที่มีท่าทีที่จะสูงขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ ตามที่กระทรวงพลังงานได้นำเสนอไปแล้ว โดยมาตรการลด ภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานประกอบด้วยมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ โดยราคาน้ำมันดีเซล โดยการประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติให้กำหนดราคาน้ำมันไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร เป็นระยะระยะเวลานาน สาม เดือนนะครับ โดยมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือปีหน้านะครับ โดยกระทรวงพลังงานจะหารือกับกระทรวงการคลังในการบริหารจัดการด้านราคาใช้กลไกของภาษีสรรพสามิตและกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงมาเป็นตัวกำหนดนะครับ ส่วนในกลุ่มของเบนซินก็มีการลดมาแล้วตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หกหก นะครับ และยังมีผลต่อเนื่องยาวไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกเจ็ด ต่อมาก็ราคาของก๊าซหุงต้มนะครับ ซึ่งที่ประชุมก็มีมติให้ตรึงราคาของก๊าซหุงต้มอยู่ที่ราคา สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถังนะขนาด สิบห้า กิโลกรัม เป็นระยะเวลานาน สาม เดือนเช่นกันมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มกรามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โดยจะบริหารผ่านกลไกของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงต่อไป ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากที่จะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน ต่อไปก็มาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้านะครับ โดยที่ประชุมได้มีมติให้ปรับโครงสร้างราคาก๊าซธรรมชาติ ตามข้อเสนอคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานและตามมติคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากมาตรการดังกล่าวทั้งหมดนะครับทำให้ค่าไฟฟ้างวดในเดือนมกราคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะอยู่ที่ไม่เกินหน่วยละ สี่บาทยี่สิบ สตางค์ต่อหน่วยนะครับ ทั้งนี้ในส่วนของกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้า ไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือนนะ หรือว่ากลุ่มเปราะบางจะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก ยี่สิบเอ็ด สตางค์ ซึ่งมีอยู่ประมาณ สิบเจ็ด ล้านครัวเรือนก็จะจ่ายในอัตราคือ สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วยนะครับ ส่วนผู้ที่ใช้ไฟเกินก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่บาทยี่สิบ สตางค์ต่อหน่วย หรือว่าจะมากกว่านี้ก็อยู่ที่ว่า เอ่อ การพิจารณาลดค่าพลังงานไฟฟ้านี้ของกระทรวงพลังงานจะลดลงมากน้อยเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ต้องมาต้องตาม ดูกันอีกทีว่าจะมีผลบังคับใช้ในเดือนมกราคมปีหน้าออกมาอยู่ที่หน่วยละเท่าไหร่นะครับ จากการลดค่าไฟฟ้าและพลังงานที่เป็นของขวัญปีใหม่กับประชาชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ อันนี้ก็ต้องมารอดูกันต่อไป ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้กับผมนายแว่นด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีกล่าวคำว่าสวัสดีครับ